ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของเมย์นะคะ ห่างหายจากการทำคลิปไปนานต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าเมย์ไม่สบายไปหลายวัน แต่วันนี้รอไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่าโดนเรียกร้องจากแฟนเพจหลายคนนะคะ อยากให้ทำคลิปนี้เนาะ ก็อาจจะมีเสียงแหบบ้างเล็กน้อยก็อย่าว่ากันนะคะ ก็คือคลิปสอนแต่งหน้าสำหรับสาวๆออฟฟิศนั่นเองเนาะ เพราะหลายคนเนี่ยชอบบ่นว่า เฮ้ยไปทำงานเนี่ยไม่มีเวลาแต่งหน้าเลย แต่ก็ไม่อยากหน้าสดนะคะ อยากได้คลิปสอนแต่งหน้าที่แบบว่าง่ายรวดเร็ว แล้วก็ติดทนทั้งวันไม่ต้องเติมบ่อยนะคะ ซึ่งลุคในวันนี้นะคะ เราจะเน้นความง่ายรวดเร็วใช้เครื่องสำอางไม่เยอะแต่เน้นให้มันแบบเป็นลุคสุภาพแล้วก็ติดทนทั้งวันนะคะ จะได้เหมาะกับสาวออฟฟิศที่ทำงานอยู่ในห้องแอร์ไม่มีเวลาเติมหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าจากหน้าสดนะคะ จะออกมาเป็นลุคแบบไหนค่ะงานผิววันนี้นะคะเมย์จะเลือกใช้เป็นคุชชั่นของ Chabila นะคะนี่หน้าตาแพ็กเกจเป็นอย่างนี้เนาะคือใช้คุชชั่นเนี่ยมันจะง่ายกว่าการลงรองพื้นแล้วแบบรวดเร็วไม่เสียเวลาเนาะบางคนเกลี่ยรองพื้นไม่เป็นนั่นเองนะคะ ก็ทำให้เสียเวลาในการแบบลงรองพื้นเนาะแล้วข้อดีก็คือมันจะติดทนกว่าแป้งผสมรองพื้นแป้งผสมรองพื้นเนี่ยลงง่ายก็จริงแต่ว่ามันจะติดไม่ทนก็ต้องเติมบ่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุชชั่นก็จะแบบง่ายรวดเร็วอยู่ระหว่างกลางระหว่างรองพื้นกับแป้งผสมรองพื้นนั่นเองนะคะแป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 ะปกปิดติดทนยาวนานทั้งวันค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าตัวนี้เนี่ยจะปกปิดหน้าของเมย์ได้ดีแค่ไหนนะคะ เปิดมาก็เป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีให้เลือกสองเบอร์เนาะคือเบอร์สิบกับเบอร์ยี่สิบนะคะเมย์ใช้เบอร์ยี่สิบ Light Sand ก็จะแบบเหมาะกับผิวสองสีผิวขาวเหลืองนะคะเดี๋ยวจะให้ดูให้ดูก่อนนะว่าหน้าเนี่ยมีรอยกระแล้วก็รูขุมขนเห็นชัดเนาะคือดินี่คือหน้าสดมากเลยนะเดี๋ยวเราจะลงให้ดูก่อนครึ่งหนึ่งนะคะดูว่าความรวดเร็วความง่ายในการใช้คุชชั่นนั้นดีงามอย่างไร แปะแปะไปเลยจ้า ไม่ต้องมี skill ในการลงรองพื้นแต่อย่างใด กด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 แค่นี้เอง ก็สำหรับสาวๆที่กลัวว่าเฮ้ยการใช้คุชชั่นเนี่ยหน้ามันจะฉ่ำวาวหน้ามันจะมันเหมือนสาวเกาหลีหรือเปล่านะต้องบอกเลยว่าตัวนี้ไม่เคยลองใช้แล้วเนาะคือเขาจะได้ลุคที่ matte แล้วก็ติดทนทั้งวันนะคะเหมาะกับสภาพบ้านเราอย่างแรงที่แบบร้อนหน้ามันหน้าเมือกง่ายนะคะไม่ต้องกังวลเลยว่าหน้าเราเนี่ยจะ มันวาวแบบสาวเกาหลีเพราะอันเนี้ยเขาทำมาให้เหมาะกับสภาพประเทศไทยอย่างแรงนะจ๊ะนี่ทุกคนดูนี่นะคะให้ดูใกล้ๆกันไปเลยซูมกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะคะนี่คือสภาพหน้าสดนะคะก็คือเห็นรอยกระรอยแดงรอยดำต่างๆส่วนด้านนี้คือ เนียนกริบเมื่อกี้ตบตบตบแบบแป๊บเดียวแล้วก็ได้ผิวที่เป็นผิวใหม่สดใสใช้ไรกว่าเดิมนะคะปกปิดดีนะรอยกระเนี้ยที่เห็นดำๆก็คือถือว่าทำได้ดีนะยังเห็นอยู่นิดหน่อยเพราะมันเป็นเม็ดสีสีดำเนาะส่วนรอยแดงอะไรเงี้ยไม่เห็นไม่เหลือเลยใต้ตาแพนด้าก็คือดีขึ้นมากนะคะส่วนรูขุมขนเนี่ยเบอร์รูขุมขนหลุมสิวให้มันแบบดูผิวเรียบเนียนขึ้นไปเยอะเลยนะคะดีงามมาก แล้วก็ที่สำคัญคือปกปิดขนาดนี้แต่ไม่ได้รู้สึกหนักหน้าเลยเนาะแล้วก็จะเห็นว่า finish ผิวเนี่ยได้ลุค matte นะคะ คือไม่มีความฉ่ำวาวเลย แต่ matte แบบไม่ได้แห้งเป็นแป้งนะคะ matte แบบดูผิวยังยังดูเป็นผิวเราอะคือแบบไม่ได้แห้งเป็นแป้งแบบสากๆนะ เพราะฉะนั้นคนที่ผิวหน้ามันผิวหน้าแห้งอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะคะ ลองจับไปแล้วก็ไม่เหนอะผิวเลย แล้วแต่คนนะถ้าเกิดคนที่ผิวหน้าแห้งอาจจะไม่ลงแป้งเซ็ตก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดสาวหน้ามันมากอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ลงแป้งฝุ่นเซ็ตดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องออกไปเจอแดดร้อนประเทศบ้านเราเนี่ยคือ ร้อนมากนะคะ ก็ต้องอ่าลงแป้งฝุ่นกันนิดนึงนะจ๊ะลงครึ่งหน้ากันไปแล้วนะคะ ก็มาลงต่อให้เต็มหน้ากันไปเลยเนาะให้ดูชัดๆอีกข้างหนึ่งนะคะ นี่ป้าบ เป็นไงล่ะ ปกปิดดีมากทุกคนที่สำคัญเขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกด้วยกันทีเดียวคือ เหมาะกับสภาพบ้านเรามาก คือไม่ต้องลงกันแดด แล้วก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบนะคะซึ่งทางแบรนด์เขาก็บอกว่าสามารถป้องกัน ยู วี เอ ยู วี บี ได้เท่ากับครีมกันแดดที่มีประสิทธิภาพสูงในตอนนี้เลยนะคะ เอาเป็นว่าคือ <laughs> มันตอบโจทย์สาวออฟฟิศมากๆ ไม่ต้องเสียเวลามาลงครีมกันแดด ลงรองพื้น เกลี่ยรองพื้นอีกนะคะ ก็คือใช้ตลับเดียวตบตบตบเนี่ยเห็นปะเนียนเลยจ้า นี่นะคะ เนียนกริบใช้เทคนิควิธีการแค่กดกดเท่านั้นเองนะคะ ได้ลุคที่แบบปกปิดมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าไม่หนักหน้าแต่อย่างใด ดีงามมากๆทุกคนไม่ชอบ นี่นะคะก็ลงทั้งหน้าแล้วอยากจะบอกว่ารวดเร็วมากๆประหยัดเวลาดีงามตบๆแป๊บเดียวหน้าเนียนใสแล้วนี่ดูดิ คือแทบจะไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครตาดำมากๆอย่างเมย์เงี้ยอาจจะขอลงคอนซีลเลอร์ที่ใต้ตานิดนึงนะคะ มาค่ะเรามาต่อกันเนาะเดี๋ยวขอใช้คอนซีลเลอร์ปิดใต้ตาเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ มันจะได้สว่างกระจ่างใสขึ้นก็ใช้ของ ซี เอ ตัวนี้เลยนะคะ เบอร์หนึ่งนะคะ นี่เมย์ใช้พัฟคุชชั่นนั่นแหละค่ะ แตะคอนซีลเลอร์มานิดนึงแล้วก็ลงที่ใต้ตานะคะ มันก็จะ ง่ายดายพัฟคุชชั่นเนี่ยช่วยให้ชีวิตเรารวดเร็วมากขึ้นนะคะ อ่า นี่ นิดนึงเท่านั้นนะคะ เห็นไหมว่าใต้ตาเราสว่างขึ้นนะคะ ต่อมานะคะก็เซตด้วยแป้งฝุ่นเนาะ อันนี้เป็นของ Super Mom นะคะ แล้วก็แตะแป้งฝุ่นลงไปที่ผิวเพื่อเซตคุชชั่นนะคะสำหรับสาวผิวแห้งอาจจะไม่ต้องเซตคุชชั่นเลยก็ได้นะ ก็จะได้แบบงานผิวๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าสำหรับสาวผิวมันเนี่ยก็แนะนำว่าให้ลงเซตดีกว่า เพราะว่าระหว่างวันอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องแบบมีพักเบรกตอนเที่ยงใช่ไหมไปกินข้องกินข้าวตากแดดอะไรเงี้ยเนาะ บางที่สำหรับบางที่ที่อยู่ในห้องแอร์ก็ดีไปนะคะ น่าจะได้แบบไม่มันไม่เยิ้ม ต่อมานะคะ งานคิ้วใครสักคิ้วแล้วก็โชคดีไปนะคะ แต่ว่าใครที่ไม่ได้สักคิ้วก็เขียนคิ้วไปเนาะเมย์ก็เขียนคิ้วเหมือนทุกคลิปเลยนะคะ เขียนตามทรงคิ้วเนี่ย วันนี้ใช้ของมินเล่นะคะ สี Dark Mocha Mocha Brown นะคะ ก็จะวาดไปตามโครงคิ้วเลยก็ขอไปเร็วหน่อยละกันเนาะ เพราะว่าคิ้วก็เหมือนทุกคลิปเลยนะจ๊ะ การใช้ดินสอเขียนคิ้วที่หัวใหญ่แบบเนี้ยมีข้อดีก็คือเห็นปะมันจะเร็วมากนะคะ คือเราไม่ได้เขียนแบบคมกริบงานละเอียดอะไรเงี้ย เราเรียกได้ว่าเราก็งานหยาบนิดนึง <laughs> คือแค่เติมให้แบบคิ้วมันพอจะแบบมีสีขึ้นมานะคะ ก็เหมาะกับวันที่ต้องการความเร่งรีบเนาะ แค่เนี้ยพอแหละ แต่ถ้าวันไหนมีเวลาก็อาจจะคิ้วเป๊ะนิดนึง ก็ใช้แปรงนะคะ เกลี่ยเกลี่ยให้คิ้วเนี่ยมันแบบดูละมุนมากขึ้นไม่เป็นก้อนเนาะ เห็นไหมว่าแค่นี้เราก็ได้คิ้วแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าวันที่เร่งรีบเนี่ยคิ้วไม่ทำแค่นี้จริงๆ คือเราแบบไม่เสียเวลามาแบบเก็บรายละเอียดเนาะ เพราะว่าเราอยากตื่นสายแล้วก็แต่งหน้าแป๊บเดียวแล้วก็ไปทำงานแบบหน้าสวยนะคะ ต่อมานะคะ ปัดแก้มเพิ่มสีสันให้กับหน้านิดนึงนะ ไม่ว่าใช้ของ Golden Rose อันนี้นะคะ สี Soft Peach นะ ก็เป็นสีแบบกลางๆ ใช้ได้กับทุกสีผิวนะคะ อ่า ก็ปัดแก้มเพื่อให้แบบว่าดูมีสุขภาพดีนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับแก้มของเรา ต่อมานะคะ ตาต้องบอกเลยว่าวันที่เมย์เร่งรีบเนี่ยเมย์จะไม่แต่งตาไม่เขียนอายไลเนอร์เพราะว่าวันที่เราเร่งรีบอะมือเราจะสั่นมากทุกคน แล้วทำให้อายไลเนอร์มันเบี้ยว แล้วเราก็จะแบบเหมือนยิ่งรีบยิ่งเละนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมย์ใช้แค่ blush on เนี่ยนะคะ แตะสีเดียวกับแก้มเลยนะคะ มาแตะที่ตาเพื่อให้แบบมันดูมีสีนิดนึงนะคะ เนี่ยตรงหางตาตรงเบ้าตาอย่างเงี้ยทุกคน มันจะดูแบบน่ารักดูสุขภาพดี แล้วก็เป็นการคุมโทนเมคอัพของเราให้แบบดูแบบไม่มั่วซั่ว คือแบบเป็นสีเดียวกันน่ารักนะคะ เพราะว่าตื่นเช้าเราจะรีบใช่ไหม เราจะไม่มีเวลามานั่งคิดว่าเอ้ยนี่จะแต่งตาสีอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็จบไปเลยค่ะสีเดียว หลังจากที่เราได้ผิวหน้าเนียนกริบได้แก้มตาแล้วนะคะ สิ่งที่ไม่ทำก็ได้ก็คือการเขียนอายไลเนอร์เนาะอย่างที่บอก แต่สิ่งที่ห้ามลืมทำก็คือการปัดมาสคาร่านั่นเอง เพราะมันจะทำให้ตาเราดูตื่นดูสดใสดูสดชื่น ดูแบบว่าโอ้ยฉันตื่นมามีเวลาแต่งหน้านะคะ แต่จริงๆเรารีบมาก <laughs> เพราะว่าเรา ตื่นสายนะคะ แล้วมันก็ทำให้แบบว่าดูเราแบบสดชื่นอะเหมือนแบบเป็นการเบิกเนตรนะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าไปนะคะ ซึ่งวันนี้เมย์จะใช้ของ Heroine Make นะคะ ติดทน ยาวเฟื้อย เห็นไหมทุกคนแค่ปัดมาสคาร่าแต่ไม่ได้เขียนอายไลเนอร์มันจะทำให้ตาเราดูแบบว่าคมชัดมากขึ้นแล้วก็ดูแบบ bling bling สดชื่นนะคะ ดูตาหวาน เพราะฉะนั้นจะไม่แต่งตาก็ได้แต่ว่าต้องปัดมาสคาร่านะคะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็คือสีปากนั่นเอง สีปากเนี่ยคือหน้าเราแบบดู soft ใสแล้วนะคะ สีปากตามใจเพื่อนๆเลยค่ะ ใครชอบสีเข้มสีแดง สีชมพูสีนูดอะไรเงี้ยได้หมดเลยเนาะเพราะว่าหน้าเราเบาแล้วนะคะ ปากเราก็เลือกตามใจที่เราชอบได้เลยเนาะก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ทำงานด้วยว่า เอ้ย เปรี้ยวได้แค่ไหนเนาะ วันนี้นะคะเมย์ทาของ L'Oreal Color Rich Matte นะคะ เบอร์ สองศูนย์สี่ Crayon Sunset นะคะ ก็ออกส้มๆนิดนึง ทาปากเสร็จเรียบร้อยนะคะ สีนี้จะดูสดใสมากเลย เดี๋ยวเมย์ขอเติมสีออกน้ำตาลแดงของโน้ตที่กลางปากนิดนึง ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับลุคสาวออฟฟิศที่แบบว่าเร่งรีบไม่อยากแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางหลายชิ้นเนาะวันนี้เมย์ก็หยิบมาให้ดูนะคะด้วยเครื่องสำอางแบบไม่กี่ชิ้นเท่านั้นแล้วก็ได้ผิวหน้าที่แบบเรียบเนียนปกปิดแล้วก็แก้มตาปากครบเลยนะคะเดี๋ยวเรามารอดูผิวหน้าหลังจากผ่านไปทำงานทั้งวันนะคะแปดชั่วโมงแล้วค่อยมาดูกันว่าหน้าเนี่ยจะยังอยู่ดีหรือเปล่านะคะเรียกได้ว่าแต่งหน้าแล้วก็ไปตอกบัตรตอนเช้าแล้วก็มาเจอกันอีกทีนึงตอนตอกบัตรออกเลิกงานนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะตอนนี้นะคะผ่านไปแล้วประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงได้ตั้งแต่ที่แต่งหน้าไปเมื่อเช้าเนาะถ้าเป็นสาวออฟฟิศจริงๆก็คือได้เวลาตอกบัตรเลิกงานแล้วนะคะแต่วันนี้เนี่ยเมย์ทำงานอยู่ในห้องที่แบบว่าเปิดแอร์บ้างปิดเปิดพัดลมบ้างนะคะนั่งอยู่หน้าคอมตลอดตัดต่อวิดีโอเนาะก็จะมาให้ดูหน้าที่หลังจากผ่านไปหลายชั่วโมงกันเดี๋ยวเมย์ขอดูนิดนึงนะคะ ตาแก้มยังเด้งอยู่เหมือนเดิมดูดิสีชัดเนาะแต่ปากอะกินอะไรออกไปมันก็หลุดไปแล้วอันนี้ไม่เติมใหม่นะคะมาดูที่ผิวกันบ้างผิวเนี่ยมีความฉ่ำวาวขึ้นฉ่ำแบบไม่ได้ดูหน้าเมือกนะแต่ว่าดูเป็นผิวอะดูเป็นผิวที่ดูมีความแบบ glow สุขภาพดีมากขึ้นซึ่งตอนเนี้ยบอกตรงว่าเมย์ร้อนมาก <laughs> เพราะว่าไม่ได้เปิดแอร์นะคะหน้าเขายังแบบทนอยู่เลยนะดูสิ เฮ้ยผิวแบบดูสวยให้ดูใกล้ๆไม่เป็นคราบไม่หลุดไม่ตกร่องเลยนะแล้วดูมีความแบบ glow มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะซึ่งเมย์เนี่ยเป็นคนที่ผิวธรรมดาแล้วก็มีมันตรง T-zone เล็กน้อยเนาะก็อย่างที่เห็นว่าจะมีความแบบวาวๆนิดหน่อยตรงช่วง T-zone ตรงนี้นะคะโดยปกติแล้วเนี่ยคุชชั่นที่เรารู้จักกันดีเนี่ยมันมักจะเป็นคุชชั่นที่งานฉ่ำวาวผิว dewy เกาหลีแล้วมันจะสวยอยู่แค่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะถ้าเกิดใช้ชีวิตในบ้านเราก็คือหน้าเมือกกันไปเลยนะคะแต่ว่าเนี้ยไม่ว่ามันข้อดีตรงที่เขาทำมาแบบผิว matte แล้วเหมาะกับประเทศบ้านเรามากๆนะคะคืออากาศร้อนออกไปกินข้าวข้างนอกอะไรเงี้ยหน้าก็ยังอยู่รอดอยู่ทนไม่เมือกไม่เยิ้มนะคะส่วนใครที่แบบผิวมันมากๆแล้วอาจจะออกกลางแจ้งเยอะหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีเติมระหว่างวันนะคะซึ่งเติมแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดคราบอะไรเนาะมันก็จะกลับมา matte มากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเมย์จะลองเติมให้ดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไงตอนเติมนะคะเราก็แตะมาแบบไม่เยอะเนาะแบบนิดเดียวแล้วก็มาซับเพิ่ม นี่เห็นไหม ซับเพิ่มมันก็จะแบบดู matte ขึ้นอะไม่เงาดูตรงจมูกนะ เห็นไหมมันก็จะกลับมาแบบ นวลเนียนเหมือนเดิมโดยที่ไม่เป็นคราบแต่อย่างใด นี่สวยเป๊ะเหมือนเดิมนะจ๊ะดูสิเอออีกจุดหนึ่งที่เมย์รู้สึกว่าชอบมากนะคะก็คือตัวนี้เนี่ยเขาสามารถป้องกัน ยู วี จากแสงสีฟ้าที่มาจากหน้าคอมหรือว่ามือถือได้ด้วยเพราะไม่อย่างเงี้ยทำงานตัดวิดีโอคืออยู่หน้าคอมตลอดเวลาโพสต์รีวิวให้แบบเพื่อนๆดูตลอดเวลาเงี้ยมันมีแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมอยู่แล้วนะคะลำพังแค่แบบว่าแว่นสายตาที่เราใส่ เราก็จะป้องกันได้แค่ตาเรา <laughs> ใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้มันสามารถป้องกันผิวเราได้ด้วยนะคะซึ่งก็ work มากๆเลยเพราะฉะนั้นนะคะสาวๆออฟฟิศเนี่ยก็อุ่นใจได้เลยว่าผิวของเราจะไม่ถูกทำร้ายนะคะยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะใครที่เคย request เข้ามาก็อย่าลืมกดเข้ามาดูนะคะแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะคะให้เพื่อนๆเข้ามาดูด้วยกันเนาะหวังว่าจะชอบลุคนี้กันเพราะว่าก็ไม่ได้ใช้เครื่องสำอางเยอะมากนะคะแล้วก็ทุกตัวเนี่ยแบบแต่งง่าย คือ less is more จริงๆนะคะ คือดูสิ ได้ลุค clean clean แต่ว่าสดใส แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาตอนเช้าเยอะแยะมากมายนะคะ ไปทำงานในวันเร่งรีบได้รวดเร็วค่ะ ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะเมย์จะใส่ไว้ให้ในกล่องด้านล่างเนาะว่าราคาเท่าไหร่บ้างซื้อได้ที่ไหนนะคะ ก็ยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายอ๋อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเมย์นะคะสำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามานี่ตรงนี้เลยนะคะ subscribe ค่ะ แล้วก็ติดตามเมย์ได้ในช่องทางอื่นๆ Instagram หรือ Facebook ตามนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย.